วันนี้เราจะมาเนรมิตระบบเสียงใหม่ค่ะ ให้กับรถ AION V นะคะ รถ SUV Luxury นะคะ รับรองค่ะระบบเสียงที่เราจัดใหม่นะคะ ให้กับรถคันนี้นะคะ ทั้งประตูหน้าและก็ประตูด้านหลังนะคะ ถือว่าครบจบตอบโจทย์สไตล์การฟังในรถครอบครัวอย่างแน่นอนค่ะ และจะมี system และงานติดตั้งจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย ก่อนทำการอัปเกรดชุดลำโพงใหม่ให้กับรถคันนี้เรามีการติดฟิล์มตัวลอยให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ และเมื่อถอดแผงประตูของรถคันนี้ออกมาแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ ที่มากับรถนั่นเองค่ะ และนี่ค่ะทุกคนเห็นสังเกตเห็นไหมคะชุดลำโพงเดิมๆนะคะ ก็จะมี ลักษณะก็คือตัวเป็นกระดาษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดนะคะ ในส่วนของชุดลำโพงใหม่แทนที่เข้าช่องตำแหน่งเดิมค่ะ แล้วก็ปรับแก้ไขในส่วนของมุมองศาใหม่ค่ะ เพื่อยกระดับเวทีเสียงใหม่นะคะ ให้กับรถ AION V คันนี้นั่นเอง และอีกหนึ่งจุดสำคัญในการอัปเกรดระบบเสียงให้กับรถคันนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ถอดชุดลำโพงออกมาแล้วค่ะ เรามีการนะคะใช้ปลั๊กตรงรุ่นให้กับรถคันนี้นั่นเองค่ะ ปลั๊กสามารถ connect โดยไม่จำเป็นจะต้องไปดัดแปลงหรือตัดต่อสายไฟใด ๆ ให้กับตัวรถคันนี้นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะผลงานการติดตั้งนะคะอัปเกรดชุดลำโพงใหม่เพื่อยกระดับเวทีเสียงให้กับรถ AION V ก็ถูกติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับประตูด้านหน้านะคะ ชุดลำโพงประตูด้านหน้าคันนี้เราเลือกใช้เป็นชุดลำโพงแบบแยกชิ้นนั่นเองค่ะ ก็จะมีตัว Woofer นะคะ และก็ Tweeter แยกออกจากกันค่ะ และตำแหน่งในการติดตั้งชุดลำโพง Tweeter ค่ะ ก็จะถูกติดตั้งไว้บริเวณเสา A นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะชุดลำโพง Woofer ค่ะ ก็ติดตั้งเข้าช่องตำแหน่งเดิมค่ะ มีการออกแบบ spacer ค่ะ ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรถ AION V คันนี้ค่ะ โดย spacer ของทางร้านนะคะ มีการปรับแก้ไขมุมองศาใหม่ค่ะทำให้ชุดลำโพงนะคะ หันมุมองศาเข้าหากับผู้ฟังทางด้านหน้านะคะทำให้เติมเต็มบรรยากาศในการฟังนะคะ ได้อย่างดื่มด่ำแล้วก็ได้ความไพเราะให้กับผู้ใช้รถ AION V ได้อย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ รถคันนี้นะคะก็มีการติดตั้งโดยการอย่างที่บอกค่ะใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะคะ ก็ทุกอย่างก็คือเข้าช่องตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ได้เวทีเสียงที่ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับงานติดตั้งนะคะ ชุดลำโพงประตูทางด้านหลังของรถ AION V คันนี้ค่ะ ชุดลำโพงคู่หลังนะคะ เราก็เลือกใช้เป็นชุดลำโพงของแบรนด์ Powerbass ค่ะ เป็นชุดลำโพงแบบรวมชิ้นนั่นเองค่ะ โดย Tweeter แล้วก็ Woofer นะคะ ก็จะอยู่ในตัวเดียวกันนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกค่ะ การติดตั้งนะคะ อุปกรณ์ใหม่ค่ะ การที่เรานะคะมีการออกแบบแล้วก็สร้าง spacer นะคะ ให้เหมาะสมเพื่อปรับแก้ไขมุมองศาใหม่ค่ะ ให้อุปกรณ์หรือชุดลำโพงที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่นะคะ ช่วยส่งเสริมนะคะในส่วนของประสิทธิภาพนะคะทำให้ชุดลำโพงค่ะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะทำให้เวทีเสียงแล้วก็บรรยากาศที่ผู้ฟังจะได้ยินทั้งตอนหน้าตอนหลังนะคะ ส่งเสริมกันค่ะทำให้เติมเต็มความสุขและความไพเราะมากยิ่งขึ้นให้กับรถคันนี้นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวช่างก็จะนำแผงประตูเข้ามาประกอบกับค่ะ และเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทดสอบฟังเสียงเพลงเพราะๆในรถคันนี้กันค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นตำแหน่งของเสา A ในการติดตั้งชุดลำโพง tweeter ให้กับรถคันนี้นั่นเองค่ะ เรานะคะมีการปรับแก้ไขมุมองศาในส่วนของงานติดตั้งชุดลำโพง tweeter ค่ะ โดยออกแบบแผ่นเพจขึ้นมารองรับนะคะ การติดตั้งของเจ้าตัว tweeter นั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ เราก็ยังเสริมในส่วนของ Extra Link นะคะ หรือว่าเป็นตัวนะคะที่ช่วยซับเสียงให้กับดอกชุดลำโพง tweeter ด้วยนั่นเองค่ะทำให้ชุดลำโพง tweeter นะคะ ที่เราได้ติดตั้งเข้าไปใหม่ให้กับรถคันนี้ค่ะ ถ่ายทอดคุณภาพของเสียงให้กับผู้ฟังทางด้านหน้าและด้านหลังได้อย่างครบถ้วนและก็ไพเราะมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปทดสอบฟังเสียงเพลงเพราะๆในรถคันนี้กันเลยค่ะ
Uh, uh, huh. Yo. Yo, drop your glasses, shake your asses, face screwed up like you having hot flashes. Which one? Pick one. This one classic. Red from blind, yeah, bitch, I'm drastic. Why this? Why that? Lip stop asking. Listen to me, baby, relax and start passing. Expressway, head back, weaving through the traffic. This one strong should be labeled as a hazard. Some of y'all niggas hot psych, I'm gassing. Clowns, I spot 'em and I can't stop laughing. Easy come, easy go, Evie gon' be lasting. Jealousy, let it go, results could be tragic. Some of y'all ain't writing well, too concerned with fashion. None of you ain't Giselle, can't walk and imagine. A lot of y'all Hollywood drama, cast it, cut bitch camera off, real shit blasted.
I had to give you more. It's only been a year.
ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ครบจบ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศการฟังในรถ AION V คันนี้นะคะ ให้มีความเพลิดเพลินแล้วก็ไพเราะไปกับการขับขี่ ทุกๆ ช่วงเวลาที่อยู่ภายในรถคันนี้นั่นเองค่ะ ใครที่ใช้รถ AION V นะคะ และอยากอัปเกรดนะคะ ระบบ System ระบบเครื่องเสียงใหม่ค่ะ ก็สามารถนำรถมาปรึกษากับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ได้เลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ